มันจะกระตุกเนี่ยตอนเนี้ยคอม
ชิงชะกระตุก ไอ้จ้าเฮ้ยระเบิดไปเอากูให้อีกลูกหนึ่งอ๋อ
อาจจะเฮ้ย
what the fuck
โอ้โหไปข้างๆเลย
no no อย่าเชฟเชฟอย่าฆ่ากูเชฟเชฟเชฟใจเย็นเชฟ
อย่าไม่เกี่ยวไม่ยุ่งไม่รู้เราทำอะไร
อย่ากูมาอยู่
เออ
F8 โอ้เชฟมึงโหดมากไหวแค่เนี้ย มึงเหี้ยอะไรนั่นนะ
โอ้โห
อ๋อเสีย point เหรอเนี่ย
อ้าวโดนด้วยวะ โอ้ยคุณหนึ่งถึงกับแข็ง
แข็งเลยใช่ไหม
ถึงกับแข็งเลยทีเดียวฮะ
เนื่องจากเว็บที่ได้ใช้ในส่วนมาถึงไม่ใช่เฮ้ย ทำไมมันติดลบแค่หนึ่งวะ
รอ
หนึ่ง
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเว้ย
เฮ้ยใจเย็นดิยุง
เดี๋ยวกูเอาสายเวทมาแน่เลย
อืม
ไม่ต้องเวท
มึงใจเย็น
ต้องเวท
ยุงยุง ไอ้ยุงไอ้ยุง
เออ
มึงหลับไปอ่ะ
สวย เขาบอกคนใช้ท่านี้โดนตลอดแสดงว่าหลอก
เก็บ
ดูอ่ะ
ยอมเสีย
อยู่ตัวเล็ก
ทำไมอีโรอีโรดิง
อืมกูไม่โดน
อะไร ฉันจะไปโคราช What the fuck
วาดใส่แม่งเว้ยเนี่ย พลังเฮือกสุดท้ายขอให้มีประโยชน์หน่อยเถอะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นอะไรอะไรเรา
นี่มึงมีไว้ทำอะไรวะกูถามหน่อยไอ้ป้อมเนี่ย อ๋อ
โอ้ยเหลือเฮือกสุดท้ายหมดประโยชน์ยังเว้ยยัง
มันเดี๋ยว
เข้ามาใกล้โดนสว่านเข้ามาไกล
กูใช้มานาก่อน
โดนกระติ้ง ส่วนถ้าเกิดเข้ามาไกลมา
โอ้ยผิด สวยแล้ว
หัวแตกไปอ่ะ
ไอ้กู
อ้าวคุณรอดได้ไงเนี่ย
ปล่อยมึงรอดไปก่อน
จะคุกมาพ่อเหรอ
แล้ว
กูใช้มานาพอ300ไม่ต้องก็ได
ปั๊บรับโจ
้
เอาไม่ตายวะ
หลับ
เฮ้ยทำไมกูไม่ตายเนี่ย เฮ้ยกูหลุดเนี่ย
ก็มึงเทพไง
อ้าวตายเลยโอ้
เอาไปอ่ะกูให้อีกลูกนึงเอาไหม เอาหมาเวนเอื้อ
เก็บ
โดนที่อะไรกัดวะ
มดกัดโดนมดกัดป่ะ
โอ้ยละลายทีเดียว
ไม่กูจะตายอยู่นอนอยู่ดีๆไอ้แค่เหมือนโดนที่อะไรกัด ไปน้องเอาติด ดอก ตุ่มอ่ะหนึ่งน้อยกูก็ได้ตัวหนึ่งแล้ววะ
กูโดนแล้วเว้ยรอเลย
yes ภารกิจเฟลอะ แป๊บนึงนะเราไปดูก่อนว่าใครโทรมานะ แวบไก่ต้น
ต้นฮะกูโฆษณาไว้เยอะเลยนะแม่ครับ
เออต้นโฆษณาเยอะชแนลเลย
แต่กูไม่ได้ลงลงไปเดียว
ไปสุเกตุนาริมาติเทนาติ
เฮ้ยวิทย์มันลงแบบหยุดไว้ก่อนไม่ได้ไงแล้วมาโหลดต่อไม่ได้เหรอ
ที่จริงเคยได้แต่ไม่ได้
อ๋อแต่อันนี้มันอัปเดต YouTube ใหม่ใช่ปะ
ได้นะ อัปเดตแล้วมั้ง เพราะเมื่อก่อนกูเคยหยุดได้นะ
กูเคยหยุดได้
เหมือนกัน คลิปแรกของกูเลย
ทุ่มครึ่งทุ่มสามทุ่มครึ่ง
ออกแน่
โอ้ยเดี๋ยวจะใช้ดาบคู่เดียว
มันคลาสสิกดีอ่ะ
มึงใช้แค่ดาบเดียวแต่มึงทำ
เพื่อความล็อกในตัวและสิริมงคลแก่ตัวเอง
อีกมือ อีกมือหนึ่งจับลมไปก็ได้นะเบียร์
ซัมมอนคุณเลยมึง
อีกมือหนึ่ง
กูจำเป็นต้องซัมมอนนะ
เบียร์มีคอยแนะนำ
อะไร
อีกมือหนึ่งมึงจับลมก็ได้นะไม่ต้องจับดาบหรอก
ฮะ
ตุ้มเหยียบ
อีกมือ
มันติดอะไรกันเนี่ยมันติดอะไรเนี่ย
ไม้
อุ้ยรอด
โอ้ขนาดมึงใช้ดาบคู่เลยแต่ว่ามือ มึงแข็งแรงจัดเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่